การจบการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นไอดอล พวกเธอนั้นต้องก้าวออกไปจากโรงเรียน เพื่อไขว่คว้าความฝันที่ตัวเองอยากเป็น ถ้าเมมเบอร์ที่ตัวเองสนับสนุนนั้นได้ดีในเส้นทาง แฟนคลับอย่างเราก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา ในแต่ละปีจะมีเมมเบอร์จบการศึกษาไป ซึ่งก็ส่งผลต่อวงไม่มากก็น้อย แต่เมื่อปีที่แล้วมีการจบการศึกษาของเมมเบอร์รุ่นที่หนึ่งของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ร่วมกัน ซึ่งก็คงมีผลอยู่ไม่น้อยกับวงเลย เมมเบอร์ที่จบการศึกษาก็มีทั้ง เซนเตอร์ของเพลงที่มียอดวิวเยอะที่สุดของวงอย่างโมบาย นักแสดงฝีมือเยี่ยมอย่างเจนนิส Born to be Idol อย่างมิวสิก ผู้ที่มียอดฟอลใน ไอ จี มากที่สุดในวงอย่างปัน เมมเบอร์วาไรตี้อย่างปูเป้และน้ำหนึ่ง ผู้ที่มีความสามารถด้านการร้องเพลงอย่างตาหวาน พี่ใหญ่ที่มีความสามารถด้านดนตรีอย่างแก้ว ผู้ที่มีความสามารถด้านแฟชั่นอย่างออน ผู้ที่ได้สร้างปรากฏการณ์อย่างเจน คนที่มีลายเต้นสุดสวยอย่างเนย เมมเบอร์ที่มีความสามารถรอบด้านอย่างไข่มุก นอกจากนี้ก็ยังมีก่อน จ๋า เคส ไมล์ น้ำใส จิ๊บ และเปี่ยม ซึ่งทุกคนเป็นคนสำคัญในวันที่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ดังเป็นพลุแตกไปทั่วประเทศ ซึ่งนอกจากรุ่นที่หนึ่งนั้น ก็ยังมีเมมเบอร์รุ่นที่สองที่จบการศึกษาไปในปีที่แล้วสองคน คือแบมบูและวิว ซึ่งที่มันส่งผลกับวงมากก็อาจจะเป็นเพราะทั้งเซมบัสึและเซนเตอร์ส่วนมากในซิงเกิลที่ผ่านมา เมมเบอร์รุ่นที่หนึ่งมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ในทางเดียวกันก็ไม่สามารถดันเมมเบอร์รุ่นใหม่ขึ้นมาได้มากที่ควร ซึ่งทางวงน้องสาวทางภาคเหนืออย่าง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็มีเมมเบอร์จบการศึกษาครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็คือปีโป้ที่เป็นเมมเบอร์ขาประจำเซมบัสึ มาในทางด้านประเทศญี่ปุ่น ที่ปีที่แล้วมีเมมเบอร์จบการศึกษาไปทั้งหมด ห้าสิบสาม คน ซึ่งแต่ละวงนั้นต่างเสียเมมเบอร์ที่เป็นกำลังหลักกันทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เอส ที ยู โฟร์ตี้เอท มีเมมเบอร์จบการศึกษาไปทั้งหมด หนึ่ง คน คือยาโนะโฮโนกะ เมมเบอร์รุ่นที่หนึ่ง ที่เป็นเมมเบอร์ขาประจำเซมบัสึและเป็นเมมเบอร์ที่มีชื่อเสียงด้านความสามารถในการร้องเพลงอีกด้วย โดยยาโนะฮาโนกะก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกออกจากวงการบันเทิงหลังจากจบการศึกษา วงที่สองจะเป็น เอ็น เอ็ม บี โฟร์ตี้เอท ที่มีเมมเบอร์จบการศึกษาเมื่อปีที่แล้ว เจ็ด คน โดยก็ได้แก่ สุกิอุระโคโตเนะ โอริสกะโคฮารุ ทาคาชิซาเอะ นางาซาวะมิอง มินามิฮาสะ โอโกโมโตะเรนะ และอุเมยามะโคโคนะ เมมเบอร์รุ่นที่ห้าของ เอ็น เอ็ม บี โฟร์ตี้เอท เซนเตอร์ในเพลงดัตเตะ ดัตเตะ ดัตเตะ และโคยโตะไอโนะโซโนะไอดะนิวะ นอกจากนี้นั้นโคโคนะยังมีเพลงจบการศึกษาที่มีชื่อว่าฮิมิสึนิกิอีกด้วย
あの涙を
โคโคนะมีความเป็นไอดอลที่เป็นธรรมชาติและมีหน้าตาที่สวย อีกทั้งยังเป็นที่ชื่นชอบของผู้หญิงอีกด้วย หลังจบการศึกษาเหมือนเธอหายไปจากวงการบันเทิงพักหนึ่ง แต่ในตอนนี้นั้นโคโคนะได้กลับมาแล้ว และตั้งความฝันในการเป็นนักแสดง หลังได้เรียนการแสดงมาอย่างหนัก ต่อมาก็จะมาพูดถึง เอช เค ที สี่สิบแปด ซึ่งในปีที่ผ่านมาก็มี member จบการศึกษาไปถึง สิบห้า คน ซึ่งมากกว่าปีที่แล้วถึง สอง เท่า โดยหนึ่งในนั้นคือยาบุกินาโกะ member รุ่นที่ สาม ที่เป็นที่รู้จักกันดีในการเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง ไอ จี วัน นาโกะนั้นได้เข้ามาเป็น เอช เค ที สี่สิบแปด โดยการเป็นแฟนคลับของซาชิฮาระรีโนะและมีภาพจำในการเป็นคู่หูตัวจิ๋วกับทานากะมิกุ เธอได้เป็นเซนเตอร์อย่างรวดเร็วในเพลงวิงวะซานไค และติดเซมัสึอย่างรวดเร็วในซิงเกิลที่ สาม ซากุระมินนะเดทัมเปตะ นอกจากนี้นาโกะยังได้ควบทีม B ของ เอ เค บี สี่สิบแปด อีกด้วย เธอได้ติดเซมัสึของ เอ เค บี สี่สิบแปด ครั้งแรกในซิงเกิลที่ ห้าสิบสอง Teacher Teacher ก่อนจะได้เป็นเซนเตอร์ร่วมกับทานากะมิกุในซิงเกิลที่ สิบเอ็ด ฮายาโอะคุริคาเรนดา และได้อันดับที่ เก้า ในการเลือกตั้งครั้งที่ สิบ ของ เอ เค บี สี่สิบแปด หลังจากนั้นก็เป็นเส้นทางของการเข้าแข่งขัน Produce สี่สิบแปด ความประทับใจที่นาโกะได้สร้างครั้งแรกในการแข่งขัน คือการได้เลื่อนขั้นในการประเมินจาก rank F ไป rank A ก่อนจะได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้เดบิวต์กับวง ไอ จี วัน โดยได้มาเป็นอันดับที่ หก นาโกะได้รับประสบการณ์มากมายและเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากเธอได้กลับมาที่ เอช เค ที สี่สิบแปด นาโกะก็ได้เป็นเซนเตอร์ทั้งเพลงในซิงเกิลและเพลงอัลบั้มอย่าง ทสึเซ็น Do Love Me และบีซังวะนาเซนาคุนารุโนกะ และนาโกะก็ได้ปิดท้ายในการเป็นเซนเตอร์ซิงเกิลกิมิวะโมโตะเดกิรุ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์คนที่สองที่ได้เป็นเซนเตอร์สามซิงเกิลติดต่อกัน ต่อจากทาชิมะเมรุที่ได้เป็นเซนเตอร์ในสามซิงเกิลแรก ซึ่งนอกจากนี้นาโกะยังมีงานมากมายทั้งนางแบบและนักแสดง ที่หลังจบการศึกษานาโกะจะมุ่งหน้าไปสู่การแสดง ซึ่งหลังจากที่เธอได้แสดงเรื่องคาโอดาเกะเซนเซก็มีงานแสดงเข้ามามากมาย ซึ่งนอกจากนาโกะ member เอช เค ที สี่สิบแปด ที่ได้จบการศึกษาก็ได้แก่ ทาชิมะเมรุ เซนเตอร์ของ เอช เค ที สี่สิบแปด ยุคแรก กุมาซาวะเซรินะ มิสุคามิริมิกะ อิมาดะมินะ มัตสึโมโตะฮินาตะ โกจินะยุย มัตสึโอกะนัตสึมิ กัปตันทีม เอช และเมมเบอร์รุ่นที่หนึ่ง ที่เป็นขาประจำเซมบัสึ เซกิไอ มุราคาวะบิเบียน ซากางูจิริโกะ ชิโมโนะยูกิ โฮกาโซนะฮาซุกิ มิยาสกิโซโนะ และโมโตมุระอาโอย เรียกได้ว่ารายชื่อของแต่ละคนที่จบการศึกษาของ เอช เค ที สี่สิบแปด นั้น มีเมมเบอร์ที่เป็นดีกรีเซมบัสึอยู่หลายคนเลยเช่นกัน ต่อมาเป็น เอส เค อี สี่สิบแปด วงนี้มีเมมเบอร์จบการศึกษาไปทั้งหมด ห้า คน ซึ่งก็ได้แก่ อิงาราชิ ฮายากะ วากิตะ อาโอย ซูซูกิ ริกะ ฟุรุฮาตะ นาโอะ หนึ่งในเมมเบอร์ที่มีความนิยมระดับต้นของวง ในการเลือกตั้งนั้น เธอยังได้ตำแหน่งเซมบัสึมาถึงสองครั้งด้วยกัน โดยนาโอะยังได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลที่ ยี่สิบห้า ของ เอส เค อี สี่สิบแปด Frustration อีกด้วย เธอเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถด้านการร้องเพลง และยังได้ออกโซโล่ซิงเกิลอีกด้วย และอีกคนหนึ่งก็คือสุดะอาคาริ เมมเบอร์อาวุโสที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆ ดาสุนั้นขึ้นชื่อเรื่องการเอาใจใส่แฟนๆ เธอมีสมุดรายชื่อของแฟนๆ ไม่แปลกใจที่แฟนๆ จะเทคะแนนให้เธอในการเลือกตั้ง อีกทั้งเธอยังเป็นเมมเบอร์ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน ดาสุเป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลที่ ยี่สิบหก โซยุโทโกะอารุโยเนะ
君ってそういうとこあるよね。
โดยเธอยังทำสถิติไว้ในการเป็นเมมเบอร์ที่อยู่ในเซมบัสึของ เอส เค อี สี่สิบแปด มากที่สุด โดยสุดะอาคาริก็ได้มีเพลงวาตาชิโนะอารุคิคาตะ เป็นเพลงจบการศึกษาของเธออีกด้วย
私の歩き方。
ต่อมาจะเป็นวงน้องสาววงที่ ห้า ของ เอ เค บี สี่สิบแปด นั่นก็คือ เอ็น จี ที สี่สิบแปด ในปีนี้วงจากนิงาตะมีคนจบการศึกษาทั้งหมด สิบ คน ได้แก่ คาโดะยูเรีย คุซาคาเบะไอนะ นาคามุระอายุกะ เทราดะฮินะ นากาจิมะฮิคาริ ซึชิมะยูนาโกะ นิชิมุระนานาโกะ โทมินากะยู โมโรฮาชิฮินาตะ และโอกุมะซึกุมิ ซึ่งเมมเบอร์ที่เป็นกำลังหลักของวงที่จบการศึกษา ก็คงจะเป็นเธอคนนี้ น้องเล็กในตอนก่อตั้งวงที่อยู่คู่กับเซมบัสึของ เอ็น จี ที สี่สิบแปด มาทุกซิงเกิล และสุกุมินก็เป็นคนหนึ่งที่ประกาศว่าตัวเองจะออกจากวงการบันเทิงเช่นกัน โดยก็มาถึงในวงสุดท้ายนั่นก็คือ เอ เค บี สี่สิบแปด ที่มีคนจบการศึกษา สิบห้า คน ซึ่งก็มีทั้งเมมเบอร์รุ่นเก่า เมมเบอร์ที่เป็นเซมบัสึประจำ และเมมเบอร์ระดับแนวหน้าของวง อิริยามะอันนะ เป็นเมมเบอร์คนแรกที่ประกาศจบการศึกษาในปีที่ผ่านมา เมมเบอร์รุ่นที่ สิบ ด้วยเวลากว่า สิบสอง ปีที่เธออยู่ในวง เป็นที่รู้จักในการเป็นเมมเบอร์ที่มีใบหน้าที่สวยงาม ซึ่งเธอและคาวาเอรินะคือผู้เคราะห์ร้ายในเหตุการณ์ที่อิวาเตะ อีกทั้งอันนินนั้นยังได้ไปเม็กซิโก และมีผลงานละครทำให้เธอเป็นที่รู้จักของที่นั่นอีกด้วย คนที่สองคือนิชิคาวะเล ดาบรุ่นที่สอง และหนึ่งในสมาชิกของยูนิตไอรุที่รวมดาวของวง เลได้ติดเซมบัสึครั้งแรกในเนโมฮาโมะรูเมอร์ทำให้เป็นหนึ่งในคนที่จะขึ้นเป็นกำลังของวง แต่เธอนั้นก็ได้ตัดสินใจจบการศึกษา และเลือกที่จะไปเป็นนักกำหนดโภชนาการอาหาร ต่อไปก็คือทาคิตะคาโยโกะ ยาสุดะคานะ ฟุรุคาวะนาสุนะ คุโบะซาโตเนะ ดาบรุ่นที่สอง และก็เป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของยูนิตไอรุ ซาโตปี้ติดเซมบัสึเร็ว แต่ก็ไม่ได้อยู่ในเซมบัสึตลอด จนในช่วงปีหลังยอดบัตรจับมือของเธอสูงจนถึงระดับต้นของวง ทำให้เธอได้ติดเซมบัสึสองซิงเกิลติดต่อกัน แต่แล้วซาโตปี้ก็ตัดสินใจที่จะจบการศึกษาไป เมมเบอร์ที่จบการศึกษาของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ต่อมาก็คือ โอคุโมโตะ ฮินาโนะ คุราโมโตะ มิยู ฟุคุโตเมะ มิสุโฮะ ฮาเซคาวะ นีนะ เด็กคนนี้คือเมมเบอร์รุ่นที่ สิบเอ็ด ที่เพิ่งเข้าวงมา ที่จริงนั้นเธอมีประสบการณ์ที่หลากหลาย account TikTok ของเธอนั้นมีคนยอดติดตามถึง แปดหมื่น อีกทั้งเธอยังมีชื่อเสียงในแอปโชว์รูม ทำให้เมื่อเข้ามาในวงนั้นมีคนสนับสนุนเธอมาก แต่เธอนั้นไม่สามารถที่จะเรียนมหาลัยไปด้วย และทำกิจกรรมวงควบคู่ไปได้ ทำให้เธอนั้นเลือกที่จะไปในเส้นทางของการเรียน ต่อมาก็คือมูโตะโทมุ เมมเบอร์รุ่นที่ สิบสอง ที่อยู่กับทีม K ตลอด สิบเอ็ด ปี โทมุติดอันดับที่ สี่สิบเก้า ในการลงเลือกตั้งครั้งแรกของเธอ และได้เป็นเซนเตอร์ในเพลงโชว์ไฟ ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นเพลงประจำตัวของเธอมาตั้งแต่นั้น และเมื่อมาถึงการเลือกตั้งครั้งที่ เจ็ด เธอก็ได้มาในอันดับที่ สิบหก ซึ่งเป็นตำแหน่งของเซมัตสึ แต่เธอก็ไม่ได้การันตีการติดเซมัตสึ ส่วนมากโทมุจะติดเซมัตสึในซิงเกิลก่อนการเลือกตั้ง หรือซิงเกิลที่มีโควต้าเซมัตสึมากๆ และซิงเกิลเลือกตั้งที่เธอได้ตำแหน่งเซมัตสึมาด้วยตัวเอง โดยในการเลือกตั้งครั้งที่ สิบ ของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นั้น โทมุยังเป็นคามิเซเว่นอีกด้วย ซึ่งก็ต้องเป็นตั้งแต่ซิงเกิลที่ ห้าสิบหก Sustainable ที่เธอจะได้ติดเซมัตสึติดต่อกันหลังจากนั้น แต่ก็มาหลุดเซมอีกครั้งในซิงเกิลล่าสุด โทมุยังมีกลุ่มแฟนที่เหนียวแน่น เพราะเพลงโชว์ไฟนั้นติดอันดับ Request Hour ทุกปี ซึ่งในตอนที่เธอประกาศจบการศึกษานั้น เธอก็เลือกที่จะประกาศหลังการแสดงเพลงโชว์ไฟอีกด้วย ซึ่งเมมเบอร์ที่ประกาศจบการศึกษานอกจากนี้ นั่นก็คือ อินากากิ คาโอริ มิโตโมะ มาชิโร่ ฮัตโตริ ยูนะ และโอคาดะ นานะ เมมเบอร์รุ่นที่ สิบสี่ และอดีตกัปตันของ เอส ที ยู โฟร์ตี้เอท ในรุ่นที่ สิบสี่ โฮจิมะ มาโกะ นิชิโนะ มิกิ และโอคาดะ นานะ ถูกเรียกว่าสามทหารเสือ ทั้งสามคนเป็นสิ่งที่มีจุดแข็งแตกต่างกัน และกลายเป็นความหวังของ เอ เค บี สี่สิบแปด นาจังไม่ใช่คนที่ถูกผลักดันตั้งแต่แรก แต่เธอเป็นคนที่จริงจังและมีความพยายาม แต่แม้ถึงในตอนที่นาจังนั้นติดเซมบัตสึก็เป็นเซมบัตสึในซิงเกิลก่อนการเลือกตั้งที่มีโควต้าอยู่มาก จนเธอได้พิสูจน์โดยการได้อันดับที่ สิบสี่ ในการเลือกตั้งครั้งที่ แปด ทำให้นาจังติดเซมบัตสึติดต่อกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และได้เป็นเซนเตอร์ครั้งแรกในซิงเกิลที่ ห้าสิบเอ็ด จาบาจา
午前
นอกจากนี้ยังได้ทำการควบตำแหน่งในการเป็นผู้จัดการทั่วไป และกัปตันทีมของ เอส ที ยู สี่สิบแปด อีกด้วย นาจังกลายเป็นคนสำคัญและเป็นที่รักของทั้งสองวง ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและมุรยามะยุยริเป็นอะไรที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ความสามารถของนาจังในการร้องเพลงนั้น ยังทำให้เธอได้อันดับที่หนึ่งในการแข่งขันร้องเพลงของ สี่สิบแปด Group อีกด้วย และนาจังยังได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลของ เอ เค บี สี่สิบแปด ที่กลับมาออกในระยะเวลาหนึ่งปีอย่าง เนโมฮาโมะ รูเมอร์ จนในที่สุดนาจังก็ได้มีทัวร์คอนเสิร์ต แต่แล้วก็มีภาพนาจังเดทกับนักแสดงหนุ่ม ซึ่งเธอนั้นก็ได้คิดทบทวนทั้งหมด และก็ได้รับผิดชอบในการตัดสินใจจบการศึกษา และนี่คือเมมเบอร์ที่จบการศึกษาในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงแม้จำนวนจะน้อยกว่าปีที่แล้ว แต่ดูผลกระทบนั้นดูจะไม่ธรรมดาแน่นอน